โมง มันก็ลืม เรื่องราวหรืออารมณ์เหล่านี้ไป แต่พอเรานะ กลับมาที่ตัวเอง นะ เราปลีกตัว นะจากโลกภายนอกมาปฏิบัติมาทำความเพียรทางจิต มันไม่มี ไอ้ทางหนี นะที่จะ หลบอารมณ์เหล่านี้ อารมณ์เหล่านี้ก็เข้ามาเล่นงานจิตใจ งั้นถ้าเราไม่รู้จักอารมณ์เหล่านี้ให้ดีเนี่ยรวมทั้งไม่รู้ว่าจะรับมือกับมันอย่างไร มันก็ทำให้การปฏิบัติของเราไม่ก้าวหน้า ไม่เกิดผล และพอกลับไป สู่โลกภายนอกกลับไปสู่บ้าน ก็ต้องมาเจอกับอารมณ์พวกนี้มารบกวน ซึ่ง ถ้าเราจะเรียกง่ายๆไอ้นิวรณ์เนี่ย เราจะเรียกตัวป่วนก็ได้นะ เป็นตัวป่วน มันคอยป่วนจิตป่วนใจ คนที่สนใจธรรมะนี่จะคุ้นเคยคำว่ากิเลส นิวรณ์กับกิเลสนี่ มันใกล้กันนะแต่ว่ามันไม่ใช่อันเดียวกัน ถ้าอาจารย์พุทธทาสท่านเปรียบเทียบไว้ดีท่านเปรียบว่า ไอ้กิเลสเนี่ยมันเหมือนเสือนะสามารถกัดถึงตายได้ แต่นานๆจะเจอทีนะ ส่วนนิวรณ์เนี่ยมันเหมือนกับแมลงหมีแมลงวัน หรือเหมือนกับยุงก็ได้ มันคอยรบกวนสร้างความรำคาญ มันไม่ถึงกับทำให้ตายนะ หรือว่า เจ็บปวดแต่ว่ามันก็ทำให้เกิดความรำคาญ แล้วก็สามารถจะสร้างความรำคาญได้ทั้งวัน นะ เมื่อเรามา ศึกษาเรื่องธรรมะศึกษาเรื่องตัวเองเนี่ย ก็ต้องเข้าใจนะควรจะเข้าใจความแตกต่างระหว่างนิวรณ์กับกิเลส นะ กิเลสก็คือโลภโกรธหลงนะ มันเป็นอารมณ์ที่รุนแรง อาจทำให้หน้ามืดได้นะ เช่นเวลามีความโลภ ถ้าโลภมากๆนี่ก็ถึงกับไปปล้นไปจี้ หรือไป ทำร้ายเจ้าทรัพย์ หรือว่าถึงกับไป ชำเรา คนนั้นคนนี้ นะเพราะว่าราคะมันทำให้หน้ามืด แต่กามฉันทะเนี่ยนะซึ่งเป็นหนึ่งในนิวรณ์เนี่ยมันไม่ได้เข้มข้นรุนแรงขนาดนั้น โทสะนี่มันก็สามารถจะผลักดันให้คน กลายเป็นฆาตกรได้ นะ ไปทำร้าย คนนั้นคนนี้ถึงตาย แต่พยาบาทเนี่ย ในฐานะที่เป็นนิวรณ์เนี่ย มันแค่ หงุดหงิดนะขุ่นมัวหรือว่าขุ่นเคือง อย่างที่ท่านอาจารย์พุทธาเปรียบมันก็ว่ามันก็เป็นแค่สิ่งมารบกวนรังควานเหมือนกับแมลงหวีแมลงวัน ไม่ได้เข้มข้นรุนแรงนะเหมือนกับกิเลส แต่ถึงแม้มันจะไม่เข้มข้นรุนแรงนะแต่เนื่องจากมันเกิดขึ้นบ่อยๆมันก็ สร้างความ ทุกข์สร้างความเดือดร้อนให้กับจิตใจของเราได้ กิเลสเนี่ยมันต้องอาศัยสิ่งเร้านะ สิ่งเร้าโลภะก็ดีจะเกิดขึ้นก็เพราะเห็นสิ่งเร้า อาจจะเป็น คนสัตว์สิ่งของ โทสะก็เหมือนกันนะต้องมีสิ่งกระตุ้น นะ สิ่งยั่วยุนะให้เกิดความโกรธ แต่นิวรณ์นี่บางทีมันไม่จำเป็นต้องมีสิ่งเร้านะ มันแค่ โผล่ขึ้นมาในใจหรือว่ามันเกิดอบอวน ขึ้นมาในใจ อาจจะไม่มีสิ่งเร้าเลย เช่นขณะที่เดินจงกรมอยู่เนี่ยนะ ทั้งที่เดินอยู่ใน ศาลาที่สงบสงัดนะแต่ว่า จู่ๆมันก็เกิดความรู้สึก นะ ขุ่นเคืองขึ้นมาเกิดความหงุดหงิดขึ้นมา หรือว่าเกิดความโหยหาปรารถนาสิ่งเสพที่เรียกว่ากามฉันทะ จริงอยู่นะบางครั้งมันอาจจะเกิดจากการคิดถึงใครบางคนแล้วก็เลยโกรธ คิดถึงใครบางคนแล้วเกิดนะความรู้สึกในทางเพศขึ้นมา แต่บางครั้งมันก็แค่ มันไม่ได้ คิดอะไรเลยแต่มันเกิดอารมณ์นะ ที่คอย ป่วนในจิตใจ อันนี้ถ้าอธิบายว่าเนี่ย อนิวรณ์เนี่ยมันก็ มัน เกิดจากอนุสัยนะ อนุสัยนี่คือความเคยชิน ความเคยชินของอะไรความเคยชินของกิเลส เช่นเวลาเราโกรธเนี่ย โกรธแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยแม้มันจะหายไปนะ แต่มันทิ้ง จะเรียกว่า ตะกอน นะเอาไว้ในใจ โกรธ10 ครั้งมันก็ทิ้งตะกอน นะ10 อย่างหรือว่า10 ก้อน ไว้ในใจ นั้นถ้าตะกอนนี่มันเยอะมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะโกรธง่ายมากเท่านั้น คือว่ามันเป็นความเคยชินของกิเลส จะเรียกว่ามันเป็นกิเลสที่นอนเนื่องก็ได้ เป็นกิเลสที่นอนเนื่องเป็นกิเลสที่ยังไม่ได้ แสดงอาการออกมาแต่มันนอนเนื่องนอนเนื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอารมณ์กรุ่นๆที่เรียกว่านิวรณ์ขึ้นมาได้ในบางครั้ง หรือว่า ใน บ่อยครั้งนะในแต่ละวัน ถ้าจะเปรียบไปก็เหมือนกับว่า ขยะที่มัน หมักหมมสะสมไว้เนี่ยบางทีมันก็ส่งกลิ่นออกมา ขยะที่เรียกว่าอนุสัยเนี่ยมันก็ส่งกลิ่นออกมาที่เรียกว่านิวรณ์ อันนี้เมื่อนิวรณ์เกิดขึ้นนี่เราจะทำไงกับมันนะ สิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากเลยนะคือการมีสตินะ มีสตินี่มันใช้ได้กับ ทุกอารมณ์ นะที่มารบกวนรังควานจิตใจ เวลามันเกิดกามฉันทะขึ้นมามีสติเห็นมัน เวลาเกิดพยาบาท เกิดความขุ่นเคืองก็มีสติเห็นมัน ที่จริงไอ้นิวรณ์แต่ละตัวเนี่ยมันก็มีวิธีการ จัดการคนละแบบนะ เช่นถ้าเกิดความรู้สึกในทางกามขึ้นมาก็พิจารณาหรือนึกถึงสิ่งที่เป็นอสุภะ มันจะทำให้ ไอ้ความรู้สึกทางกามมันห่อเหี่ยวไป หรือว่าเวลาเกิดความขุ่นเคือง หงุดหงิดใครก็ตามเนี่ยลองแผ่เมตตาดู ใจมันก็สงบ หายรุ่มร้อน นะ เวลาฟุ้งซ่านขึ้นมา เอาจิตกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆหายใจยาวๆมันก็ คลายความฟุ้งซ่านลงได้ แต่ว่า ธรรมะที่มันช่วยทำให้ เรารับมือกับไอ้ตัวอารมณ์ ที่คอยป่วนรังควานจิตใจ ได้ในทุกกรณีเนี่ยคือสติเนี่ย สติคือความระลึกได้คือความรู้ทัน ถ้าเรา รู้ทันหรือเห็นมันนะเกิดขึ้นในใจเมื่อไหร่เนี่ย ไอ้อารมณ์พวกนี้มันก็ จะค่อยๆนะ ล่าถอยไป จะค่อยๆคลี่คลายไปบรรเทาไป เพราะว่ามันเกิดขึ้น ในยามที่เราเผลอในยามที่เราหลงในยามที่เราไม่รู้ตัว แต่ทันทีที่เรามีสตินะ ไอ้ความรู้ตัวก็กลับมา พอความรู้ตัวกลับมาความหลงหายไป ไอ้นิวรณ์เหล่านี้หรืออารมณ์ที่เป็นตัวป่วนเหล่านี้มันค่อยจะสงบลงเหมือนกับไฟ ถ้าไม่มีอากาศมันก็ดับ ให้เวลาเรา ภาวนาเวลาเจริญสติเนี่ย ถ้าเราเจออารมณ์เหล่านี้มารบกวนเนี่ย การที่กลับมาตามดูรู้ทัน มันช่วยได้ แต่ใหม่ๆเนี่ยสติเรายังอ่อนนะ บางทีเราจะมาดูมันเห็นมันก็ยาก อย่างเช่นกำลังง่วงๆอยู่นะ จะมาดูความง่วงเนี่ยโอ้มันยาก นะสิ่งที่เราทำได้คือ หนีมัน หนีมันคืออะไรก็คือเปลี่ยนอิริยาบถ มันง่วงขณะที่กำลังนั่งอ้าวก็ ลุกขึ้นเดิน อันนี้เราเปลี่ยนอิริยาบถหรือว่าเปลี่ยนสถานที่ ง่วงๆขณะที่อยู่ในกุฏิ ก็เดินออกมานะ เดินมาอย่างที่โล่งๆ มองฟ้า นะ จิตใจก็จะเริ่มสว่าง ไอ้ความง่วงเหงาหานอนก็คลายไป อันนี้เรียกว่า เปลี่ยนอารมณ์ หรือบางทีง่วงมากๆก็เอาน้ำลูบหน้า เอามือลูบเนื้อลูบตัว อันนี้ก็เป็นอุบายนะในการที่จะ จัดการกับตัวถีนมิทธะความง่วงเหงาหานอนหรือแม้กระทั่งความฟุ้งซ่าน มันฟุ้งซ่านมาก บางทีเราเดินให้ช้าลง นะยกมือสร้างจังหวะช้าลง มันก็ทำให้ ความคิดเนี่ยออกมาน้อยลง อันนี้เป็นอุบายนะสำหรับผู้ฝึกใหม่ หรือว่าบางครั้งมันเครียด นะ มันคิดจนเครียด หรือเครียดเพราะว่า ตั้งใจมากไป เราก็ เดินไปยังที่โล่งๆนะ มองออกไปไกลๆมันก็ช่วยทำให้จิตใจผ่อนคลายได้ หรือว่าเวลาเราเกิดความลังเลสงสัยว่า เรามาทำอะไรเนี่ย วิธีที่เราทำมันถูกไหม หรือว่าเกิดความ ลังเลว่าจะอยู่ ให้ครบ7 วันดีไหม ไอ้ความลังเลสงสัยนี่บางทีมันก็ทำให้ หลายคน ทิ้งการปฏิบัติ กลับบ้านเลยดีกว่า เพราะกิเลสเนี่ยมันจะคอยมาล่อหลอกให้เราคลายความเพียร โดยการทำให้เราเกิดความลังเลสงสัยอย่างนั้นอย่างนี้ วิธีหนึ่งที่ช่วยได้คือการตั้งจิตอธิษฐานอธิษฐานแปลว่าความตั้งจิตแน่วแน่ เช่นว่าเนี่ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะอยู่ปฏิบัติให้ครบ7 วัน จะยังไงก็ตามก็จะไม่ เลิกหรือกลับบ้านก่อน พอเราตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้ไอ้ความลังเลสงสัยว่าจะอยู่ต่อไม่อยู่ต่อนะมันก็หายไปเลย เพราะว่าเราปักใจแน่วแน่แล้ว นี่ก็เป็นอุบายนะในการที่จะรับมือกับ นิวรณ์หรือว่าอารมณ์ป่วนแต่ละตัวแต่ละตัวในขณะที่เรามาปฏิบัติ แต่ว่า สุดท้ายเนี่ยนะ ไอ้ตัวที่ช่วยได้อย่างมากคือสตินะคือการที่มีสติเห็นมัน เห็นทันเห็นอารมณ์รู้ทันอารมณ์ แต่อย่างว่าถ้าว่าสติยังอ่อนนะ จะไปดูจะไปรู้ไปเห็นมัน แทนที่จะเห็นมันก็เข้าไปเป็นเลยนะ ไปดูความง่วงบอกว่าง่วงหนักขึ้น นะไปดูความเครียดปรากฏว่ายิ่งเครียดหนักเพราะมันกลายเป็นการจ้องการเพ่งไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้วิธีอื่นนะ ใช้วิธี หาตัวช่วยมาช่วยนะอย่างที่ยกตัวอย่างมา แต่ไม่ว่าเราปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัตินะ ไอ้การที่เรา ทำความรู้จักกับอารมณ์5ประเภทเนี่ยสำคัญมากเลย เพราะถ้าเราปล่อยให้มันคลองใจได้เนี่ย ไอ้เรื่องการเอาชนะกิเลสนี่ไม่ต้องพูดถึงกันนะ คนเราจะ เอาชนะกิเลสได้เนี่ยมันต้องเอาชนะนิวรณ์ได้ก่อน และการรับมือกับนิวรณ์เนี่ยมันก็จะเป็น จุดเบื้องต้นเป็นบันไดขั้นต้นนะ ในการที่ทำให้เราเอาชนะกิเลสได้ ถ้านิวรณ์เนี่ยยังปล่อยให้มันรบกวนปั่นป่วนจิตใจ ทั้งในเวลาปฏิบัติทั้งในเวลาใช้ชีวิตในทางโลก ไอ้การที่จะ เอาชนะกิเลส จนกระทั่งพบกับความสุขความสงบเย็นอิสระในใจเนี่ย ยิ่งจะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลย เอาเย็นนี้ก็เพิ่งเท่านี้นะเอากราบพระ